สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะตำกล้วยดิบนะคะ เพื่อนๆคะได้กล้วยมาสองเครือนะคะ จากในสวนของเราเองนะคะค่ะเราจะมาตำนะคะ วันนี้นะคะวัตถุดิบที่จะใส่นะคะ มีไม่เยอะมากก็ใส่ตามประสาที่อยู่เมืองนอกนะคะ ค่ะมีพริกแห้งนะคะ มีกุ้งแห้งค่ะ จะใส่น้ำตาล ใส่ปลาร้าใส่น้ำปลานะคะ ถ้าตำที่อีสานนะคะ ก็ต้องใส่มะยม ใส่มะเขือนะคะ ค่ะมะเขือคืนนั่นแหละก็วันนี้ไม่มีนะคะ ก็ใส่แค่นี้ก็คงอร่อยนะคะ ทุกคนค่ะเราก็จะมาเฉาะ กล้วยออกจากเครือของเขานะคะ เดี๋ยวเราก็จะสับสับสับค่ะ คนคะ เราล้างก่อนค่ะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่สกปรกเราเราล้างมาครั้งหนึ่งแล้ว เพื่อนคะเราก็จะ เอาทั้งเปลือกนะคะ เพื่อนๆคะวันนี้เราก็จะใส่ กุ้งแห้งค่ะ ไม่มีกะปิ ถ้าใส่กะปิก็จะอร่อยเหมือนกันนะคะ ค่ะวันนี้มีกุ้งแห้งก็ใส่นี่แหละก็จะได้กลมกล่อมลงนะคะตัด ความฝาดลงบ้างเนาะนะคะเดี๋ยวเราจะสับให้เสร็จนะคะ สับให้เสร็จเราจะตำสี่สี่ลูกแล้ววันนี้ นี่ตำสี่ลูกก็พอเนาะแล้วก็มาชม ขั้นตอนการทำค่ะ ตำแซ่บๆเลยค่ะ ค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะตำนะคะค่ะเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าจะใส่มะนาวด้วยค่ะจะใส่มะนาวเข้าไปสักซีกเนาะเพื่อให้มีความเปรี้ยวขึ้นมานิดนึงค่ะเราจะย้ายตรงนี้ออกไปก่อนจะตำพริกก่อนค่ะ กุ้งแห้งค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ น้ำตาลนี่ตามใจชอบเลยนะคะคุณผู้ชม เราจะใส่ประมาณนี่แหละไม่เยอะมาก โอเค ครึ่งช้อนโต๊ะ โอเคค่ะ ใส่กล้วยค่ะ ใส่มะนาวค่ะ ค่ะพอเขานิ่มแล้วนะคะเขาแหลกแล้วนะคะเราก็จะปรุงค่ะ เมื่อกี้ใส่ น้ำตาลไปแล้วอันนี้คือปลาร้าเทลงไป ปลาค่ะ ถ้าเพื่อนๆจะใส่ชูรสก็ตามใจนะคะวันนี้เราไม่ใส่ค่ะใส่แต่น้ำตาล ก็อร่อยแล้ว โอเค อย่างที่บอกถ้าเรามีมะยมนะคะ มะยมมะเขือมะเขือเหลืองเนาะ ใส่ลงไปนะคะมันจะเข้ากันได้ดีเลย วันนี้ก็ใส่แต่กุ้งแห้งก็อร่อยแล้วล่ะ โอ้ น้ำลายไหลแล้วคุณผู้ชม โอเค ครกเขาเล็กไปนิดนึงเนาะ โอเคคุณผู้ชมคะเราจะชิมนะคะจะชิมแล้วนะ น้ำลายไหล คุณผู้ชมคุณผู้ชม อร่อยมาก คุณผู้ชม ไปเลย อืม หอมกุ้งแห้งค่ะคุณผู้ชมหอมมาก โอ้แซ่บแซ่บ อุ้ย คุณผู้ชมคะ มาค่ะมาโซยมาโซยด้วยกันมาโซยด้วยกัน ตำกล้วยดิบ รับประทานกล้วยดิบแล้วได้อะไรเดี๋ยวเรา ไปชมในอีก อีกวิดีโอหนึ่งนะคะ แล้วเราจะ ใส่ลงไปให้ชมนะคะ การรับประทานกล้วยดิบได้ประโยชน์อะไรต่อสุขภาพนะคะ วันนี้มาทานกล้วยก่อนค่ะมาทานตำกล้วยก่อน คุณผู้ชมคะ โอ้ น่าอร่อยไหม แซ่บๆ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตำกล้วยดิบค่ะ ใส่กุ้งแห้ง วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ อย่าลืมดูโฆษณาให้ด้วยค่ะ ถ้าใครยังไม่ได้กดซับกรุณากดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ที ที เอ็น ได้ทำคลิปต่อไปนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ขอทุกท่านโชคดีปีใหม่นะคะ พบกันใหม่เมนูหน้าสวัสดีค่ะ บาย